สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาสอนทำโปรลบป้อมนะครับ คิดว่าหลายคนน่าจะอยากได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นให้ดู ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ มีการบ้านเยอะ เอา ด่านนี้แล้วกันครับ จะได้จบไวๆ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่เราก็ยังต้องตีป้อมอยู่นะครับ แค่ป้อมมันจะไม่ตีเรานะครับ เอาพัดนะครับ อาทิตย์นี้ผมก็เพิ่งได้ไอรอนมูนมานะครับ ยัดเลียวหน่ายไปสองตัวนะครับ อีกสองตัวนี่เปิดได้ครับ ไอศครีม ครับ ตอนนี้ก็ไปทำกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้าไป YouTube ก่อนนะครับ แล้วก็ search ไป Channel นี้นะครับ ไหนวะ อันนี้นะครับ ใครขี้เกียจหาเดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ตอนแรกก็ต้องไปหลบ Dropbox มาก่อนนะครับ อัน อันนี้อะครับ พอโหลดเสร็จก็ เข้าไปโหลดตัวนี้นะครับ อันนี้เขียนว่าลิงก์ป้อมหายนะครับ ทำไมคลิกไม่ได้ไม่รู้ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ต้องใช้ Dropbox โหลดอย่างเดียวนะครับ อันอื่นใช้ไม่ได้ ต้องไลค์ก่อนนะครับ เน็ตช้านะครับ ทนหน่อย เราเข้าไปใน YouTube นะครับ เนี่ยครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ก็กดเปิดด้วยนะครับ แล้วก็กดใช่ แล้วมันจะได้หน้าแบบนี้นะครับ เราทำการติดตั้งไปเลยนะครับ แต่ผมมีอยู่แล้ว เลยไม่ต้องติดตั้งนะครับ ครับพอติดตั้งเสร็จ เข้าเล่นมันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วนะครับ บอมบอมก็จะหายแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ